สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SumzGamer กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับทาง Alchemy Star นะครับก็ได้อัปเดตรายละเอียดกิจกรรมที่กำลังจะเข้าในวันที่ 8 นี้แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันสักนิดหนึ่งละกันว่าอัปเดตในวันที่ 8 นี้มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดอัปเดตของวันที่ 8 นะครับ อย่างแรกเลยก็คือเป็นอัปเดตด่านกิจกรรมใหม่นะครับ จะอัปเดตเข้ามาให้เล่นในวันที่ 8 เวลาน่าจะประมาณ 5 โมงนะครับ ประมาณ 4-5 โมงประมาณนี้นะครับ 4-5 โมงเย็นนะครับผม ตัวกิจกรรมก็จะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเราเล่นจบบท 1-16 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับแล้วเข้าไปเล่นกิจกรรมไม่ได้เนี่ยอย่าลืมไปเคลียร์ในเรื่องบท 1-16 ก่อนนะครับผม ตัวด่านกิจกรรมเนี่ยหลักๆจะมีอยู่ 2 โหมดนะครับก็คือเป็นโหมดปกติที่จะเปิดให้เล่นตั้งแต่วันที่ 8 นะครับผมแล้วก็เป็นโหมด Challenge ที่เรียกว่าโหมด Homebound นะครับHomebound อันนี้จะเปิดให้เล่นวันที่ 13 นะครับก็จะแยกกันนะไม่เหมือนกันนะครับผม ส่วนที่ 2 ที่อัปเดตเข้ามาใน อีเวนต์นี้นะครับก็คือร้านค้านะครับ อีเวนต์นี้นะครับเราจะเวลาเล่นด่านอีเวนต์จบแล้วเนี่ยตรงตามเงื่อนไขแล้วนะครับเราจะได้ไอเทม Wen Nush Emblem นะครับซึ่งมันเป็นเหรียญโทเค็นสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็เอาไว้ซื้อของในร้าน โดยไอเทมไฮไลท์ที่เขานำเสนอมารอบนี้ก็คือไอเทม 5 Star Aurelian Dawn นะครับไอเทมชิ้นนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับเพราะว่าเหมือนมันยังไม่มีภายในเกมนะครับ ถ้าให้ผมเดา มันคือตั๋วสุ่มไม่ก็ตั๋วเลือกตัวละคร 5 ดาวนะครับได้ 1 ตัว ก็คิดว่าน่าจะใช่นะครับคิดว่าน่าจะใช่ เพราะว่าไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน เพราะว่าถ้าบอกเป็นเศษตัวละครเนี่ยมันก็ ไม่น่าใช่ใช่ไหมเพราะเกมนี้มันไม่มีเศษตัวละครถูกปะ ก็เดาว่าน่าจะเป็นตั๋วสุ่มหรือตั๋วเลือกตัวละครนะครับตัวร้านค้านี้ก็จะเข้ามาพร้อมกับอีเวนต์เลยในวันที่ 8 นะครับผม แล้วเขาก็มีโน้ตทิ้งท้ายนิดนึงว่าเมื่อร้านค้าปิดแล้วนะครับพวกโทเค็นที่เราเหลือจากอีเวนต์อันนี้ที่เรายังไม่ได้แลกเนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็นเงินให้นะครับก็ เป็นอัตรา1ต่อ100นะครับก็โทเค็นอันนึงได้เงิน100นะครับประมาณนี้ก็มีเขียนแจ้งเตือนไว้นิดหนึ่งเนาะเผื่อใครแลกไม่หมดนะครับ ส่วนที่3นะครับที่อัปเดตเข้ามาในกิจกรรมนี้ก็คือเป็นกิจกรรมล็อกอินนะครับเป็นกิจกรรมล็อกอิน 8 วันนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 22 เช่นเดียวกัน ของรางวัลที่ได้จากกิจกรรมก็จะมีตามนี้เลยนะครับมีโทเค็นกิจกรรม รวมแล้วได้ประมาณ 2,000 นะครับแล้วก็มีเพชรนะมีเพชรรวมแล้วได้ประมาณ 800 เม็ดนะครับแล้วก็มีพวกของเล็กกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะมีตัว อวตารนะครับ ตัวอวตารที่เราสามารถเอามาตั้งในหน้าโปรไฟล์เราได้นะครับ เป็นอวตารของกิจกรรมนี้นะครับ ก็ล็อกอินให้ครบ 8 วัน ประมาณนี้นะครับ ก็เพชรฟรีเนาะเพชร800 เม็ดกับพวกของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นของแจกที่ ดีกว่าไม่มีนะครับ แล้วส่วนที่ 4 นะครับ อันนี้เป็นตู้ GACHA ใหม่นะมันมีตัวละครใหม่ถึง 3 ตัวเลยนะครับ ตัวละครในรอบนี้ไม่ใช่แค่ 2 ตัวนะ เพราะว่ามี 3 ตัวเลยนะครับ ตัวละครใหม่ก็จะมีซินซ่าธาตุไฟนะครับ 6 ดาว แล้วก็มีอีฟธาตุสายฟ้า 6 ดาวนะครับ แล้วตัวสุดท้ายก็คือตัวละครตัวนี้น้องหัวขาว 5 ดาวนะครับ ตัวละครตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นธาตุอะไร แต่ดูจากสีพื้นอาจจะเป็นธาตุไฟหรือเปล่า นะครับผม อันนี้ชื่ออะไรก็ยังไม่รู้เนาะ เพราะว่าอันนี้เราเห็นใน trailer กันแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ทราบว่าน้องคนนี้เป็นใครนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เรารอเล่นกิจกรรมแล้วเราน่าจะได้รู้ว่าน้องเป็นใครนะครับ ตัวแบนเนอร์ในรอบนี้เนี่ยก็จะมาในรูปแบบของแบนเนอร์รวมนะครับ เป็นแบนเนอร์คู่กัน คล้ายๆกับแบนเนอร์ rotating ที่มีอยู่ตอนนี้ที่จะมีตัวไฮไลท์อยู่ 2 ตัวหน้าตู้นะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณกดแล้วออก 6 ดาวมาเนี่ย มันมีโอกาส 75%นะครับที่จะเป็นตัวละครหน้าตู้นะครับผม ก็จะแบ่งเป็นซินซ่า 37.5% แล้วก็เป็นอีฟ 37.5% นะครับ ก็ถือว่าเป็นแบนเนอร์ที่ค่อนข้างโอเคนะ เพราะว่า มัน rate up ตัวหน้าตู้ค่อนข้างสูงนะครับ เมื่อเทียบกับ rate up ตู้อูเรลกับ คารินที่มีอยู่ตอนนี้ที่มัน rate up แค่ 50%นะครับ อันนี้ก็ 75%แต่ว่าก็ต้องลุ้นเอาเนาะว่าจะได้น้องคนไหนนะครับ แล้วก็ตัว 5 ดาวนี้น่าจะเป็นตัวละครที่อยู่ในตู้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม แล้วก็มีทิ้งท้ายนิดนึงเกี่ยวกับตู้อีเวนต์อันนี้นะครับ ก็จะบอกว่าหลังจากที่ตู้แบนเนอร์อันนี้หมดเนี่ย ตัวละครอีฟและซินซ่านะครับ ก็จะถูกเพิ่มเข้าไปในตู้ปกตินะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ตัว limited นะ จะถูกเพิ่มเข้าไปในวันที่ 29 หลังกิจกรรมหมดนะครับเราพูดถึงคารินกับอูเรียลกันไปเมื่อกี้สักนิดนึงเนาะ อันนี้เขาก็มีอัปเดตเพิ่มขึ้นมาก็คือบอกว่าตัวละครคารินกับอูเรียลที่หมด rate up เนี่ยจะถูกเพิ่มเข้ามาในตู้ปกติด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้เท่าที่ดูยังไม่มีตัวละคร limited นะครับ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างโอเค ค่อนข้างดีเลยนะ เผื่อใครพลาดไปนะครับ ยังมีโอกาสได้น้อง 2 คนนี้อยู่นะครับผม อีกส่วนหนึ่งที่อัปเดตเข้ามาแล้วคิดว่าน่าจะเป็นส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือตัวของ Event Furniture นะครับ เป็นของที่ไว้ตกแต่งยานของเราเนาะ ก็สามารถได้จากกิจกรรมล็อกอินนะครับ ได้จากร้านค้าอีเวนต์แล้วก็มีได้จากพวก Achievement ต่างๆ แล้วก็พวก Challenge นะครับ จะมีหลักๆอยู่ทั้งหมดประมาณ 5 ชิ้นนะครับ 5 ชิ้นบนนี้ตามรูปนะครับผม ก็เรียกได้ว่า อัปเดตมาค่อนข้างเยอะเลยนะ เพราะว่าอีเวนต์รอบนี้ก็ดูแล้วมีของแจกค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เรายังไม่รู้เลยว่าตัวด่านอีเวนต์เนี่ยมีทั้งหมดกี่ด่านนะ แต่เท่าที่ดูคือมีทั้งหมด 2 โหมดเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีตัวหลักๆ ก็คือมีตัวละครใหม่ มีด่านอีเวนต์ มีร้านค้าอีเวนต์ แล้วก็มีกิจกรรม login นะครับ อ่ะเพื่อนๆคิดว่ายังไงกับอีเวนต์นี้บ้างเอ่ย ลองคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ เห็นตัวละครตัวใหม่มาแล้วเนี่ย สนใจอยากได้ตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า น้องอีฟก็น่ารักนะ ก็ส่วนตัวผมคงได้มีกด GACHA ให้ดูแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่อยากพลาด คลิปกด GACHA ของผมเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ไปด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดกิจกรรมแบบ เชิงลึกนะครับ หลังจากอีเวนต์เข้ามาแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำคลิปอธิบายวิธีการเล่นอีเวนต์อีกทีหนึ่งละกันว่าตัวอีเวนต์มันต้องเล่นยังไงบ้าง ไอเทมชิ้นไหนในร้านค้าหน้าแรกบ้างนะครับ แล้วก็ไอ5 star Arorian Dawn อันเนี้ยที่เขาว่าเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมีคลิปอธิบายให้อีกเช่นเดียวกันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็คงต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ